สวัสดีครับพบกับทาสายลุยนะครับเนาะ นี่ได้นกมาใหม่ครับ งามเลยครับ ตัวผู้นะครับเนาะ งามเลยครับ ติดแหวนะครับเนาะ ลายบางงามนะครับ ได้มื่อนี้นะครับได้บางเทียงนะครับเนาะ ลายบางงามเลยครับ